คุณ ลบเลยลบเลย
Dancing, dancing on the floor. I'm a party girl, so I'm dancing in the house. Put your hands up in the air and bounce, bounce.
แกต่างเลย
You're a party boy, you can organize a bounce. Put your hands up in the air and bounce.
ลงยูทูบ
What the fuck is going on? Dancing, dancing on the floor.
ยัง
Dancing, dancing on the floor.
จะพูดเลยเหรอโกไม่โก ไปดูโก
Dancing, dancing on the floor. I'm a party girl, so I'm dancing in the house. What the fuck is going on? Dancing, dancing on the floor. Dancing, dancing on the floor. I'm coming,
นี่แค่ร้อน
Dancing, dancing on the floor.
ครับ
Dancing, dancing on the floor.
ได้หมดแล้ว
ฮะ ลง YouTube เหรอเอาถ่ายที่อ่ะ เดี๋ยว
ตอนนี้นะครับการจูนเสียงครับพรชัยออโต้ซาวด์ เบสดังครับน็อตหลุดน็อตหลุดครับน็อตหลุดเบสดังเกินครับ นี่ครับช่างเจมส์ครับช่างเจมส์ครับ ช่างเจมส์พรชัยออโต้ซาวด์ครับ ช่างอุ่นครับช่างอุ่นพรชัยออโต้ซาวด์ อีกคนครับช่างปาน อยู่ข้างในครับช่างปาน มาดูบรรยากาศการทำงานครับของพรชัยออโต้ซาวด์ครับ บุกกันทั้งคืนครับ ไม่หยุดไม่หย่อน
นายช่างครับ
เจมส์ เจมส์เดี๋ยวบอกมัน
นี่ครับหัวหน้าช่างครับช่างปานครับตอนนี้ประกอบแล้วครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ รถแม็คโครวอลโว่
ส่วนประกอบ
นี่ครับลายเคปล่าครับ มีที่ไหนอีกครับคันเดียวในยะลา
คันเดียวและคันแรกและคันสุดท้าย เอาเหรอ
อีกไม่นานครับจะมีลายต่อไปครับคันต่อไป จากเจ้าของเดียวกันครับ
จัดให้
นี่ครับช่างเอครับ ช่างใหญ่ครับ
ช่างยิ้ม
ช่างเจมอยู่นิ่งไม่ได้ครับจิกสภาพน็อตอย่างเดียวครับ เออาก็น็อตหลุดน็อตหลุด
วิ่งสายนั้นยัง
สายไหน
สายจริง
วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งไหม นี่เราจะได้ประกอบแล้ว
ไป
เช็คให้ดีนะ
ทีมบากองนะ
มันได้ทุกอย่างที่
เตรียมเครื่องมือนะ เครื่องเสียงไมโครพูดกัน อย่างเดียวใน เวลา
ตอนนี้เวลาครับ 2 ทุ่มครึ่งกว่าแล้วครับ จะ3 ทุ่มแล้วครับ ยังทำงานไม่หยุดครับ นี่เลยครับสปิริตพรชัยออโต้ซาวด์
เทม
ค่อยถ่ายตอน test เสียงกัน
ฮะ หยุดก่อนอ่ะ
จะต้องก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่กัน
นั่นแหละนะ ปั๊มเลยตรงนั้นเลย